สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย สีโฟซีซั่นจาก ที โอ เอ ดีมอลเครื่องดื่มช็อกโกแลตมอลต์ปรุงสำเร็จ พัดลมมีรา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เวทีแห่งการให้โอกาสผ่านเสียงเพลง เพราะนี่คือรายการจันทร์พันดาวร้องสู้ฝัน ทุกวันจันทร์เวลาดีๆแบบนี้นะครับจะมีโอกาสดีๆให้กับคนที่มีความฝันและต้องการทำความฝันของคุณให้เป็นความจริงนะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยแลคตาซอยนะครับสำหรับผู้ที่ชนะในค่ำคืนนี้นะครับจะได้รับเงินรางวัลจากรายการของเราไป หนึ่งหมื่น บาทนะครับแค่นั้นยังไม่พอนะครับยังมีเครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตราจินเจนะครับมอบเงินสนับสนุนสมทบให้กับคนสู้ฝันอีก หนึ่งหมื่น บาทรวมเป็น สองหมื่น บาท และในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับทางรายการของเราต้องขอต้อนรับน้องๆจากมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับสวัสดีครับ ครับวันนี้ก็ยังคงมีเรื่องมาประชาสัมพันธ์นะครับขอเป็นส่วนหนึ่งครับในการร่วมรณรงค์นะครับโครงการดื่มไม่ขับครับลดความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านด้วยความปรารถนาดีจากสสสนะครับเอาละฮะ เอาละวันนี้เป็นอีกค่ำคืนหนึ่งครับคุณผู้ชมครับพบกับหัวหน้าทีมของเราอีกสามท่านเช่นเคยนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับพี่เป็กกี้ศรีธัญญาน้องเกรซกาญจน์เกล้าและพี่บอลเชิญยิ้มครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีใจมากเลยอ่ะทุกวันจันทร์ผมรอเวลาที่จะเจอทั้งสามท่านเลยนะ
ครับผม
วันนี้ไม่รู้ว่าใครจะชนะนะครับการเลือกของทั้งสามท่านมีผลต่อผู้แพ้ชนะแน่นอนไปชมกติกากันก่อนว่าวิธีการเลือกของพวกเขานั้นเป็นอย่างไรกันบ้างเชิญครับ
กติกาการเลือกเข้าทีมหัวหน้าทีมมีสิทธิ์เลือกลูกทีมได้เพียงหนึ่งคนเท่านั้นโดยสามารถเลือกหลังจากฟังเรื่องราวของคนสู้ฝันจบลงแต่หากมีการเลือกลูกทีมตรงกันสิทธิ์การเลือกเข้าทีมจะตกไปอยู่ที่คนสู้ฝันทันที นั่นหมายถึงจะมีคนสู้ฝันเพียงสามคนเท่านั้นที่ได้ผ่านเข้ารอบต่อไป
เหมือนเดิมกฎกติกานะฮะถามอะไรก็ได้แต่ห้ามให้ร้องเพลงพร้อมยังครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับนักสู้ฝันทั้งห้าท่านในค่ำคืนนี้เลยครับเชิญครับ เชิญอาจารย์สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับนะฮะ แต่ละท่านแนะนำตัวนิดหนึ่งครับเชิญคุณแม่ก่อน
สวัสดีค่ะฉันชื่อติ๋มนะคะชื่อจริงชื่ออรุณจาติกานนท์
จ้ะ
มาจากปากช่อง ขายส้มตำนะคะอยู่วัดสัจธรรม
ค่ะ
อ่าท่านต่อไปครับ
สวัสดีค่ะชื่อพัชราพรสัตรนำพรนะคะชื่อเล่นชื่อปลาค่ะอาชีพเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เป็นนักร้องรับจ้างตามงานเลี้ยงทั่วไปด้วยค่ะมาจากจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
อ่าอะไรครับท่านต่อไปครับ
ชื่อเด็กชายศิริพงษ์แก้วอุดมครับชื่อเล่นชื่อแนทมาจากจังหวัดอุดรธานีนะครับเรียนอยู่ชั้นม สองนะครับโรงเรียนอุดรพิทยานุกูลครับ
เชิญท่านต่อไปครับ
สวัสดีครับผมพิเชษชัยดิเจครับชื่อเล่นต้อมนะครับอายุยี่สิบเก้าปีอาชีพช่างเทคนิคครับมาจากสกลนครครับผม
อ่านะครับท่านต่อไปท่านสุดท้ายครับ
สวัสดีครับ
พี่ตูน
วิทยาเกตแก้วครับผม
พี่ตูน
ชื่อเล่นชื่อบอยครับ
อะไรนะคะ
ชื่อเล่นชื่อบอยครับผม
ชื่อบอยคุณไม่ใช่พี่ตูนเหรอนึกว่าพี่ตูน
อาชีพ รับจ้างวางระบบสื่อสารเกี่ยวกับการถ่ายทอดสดทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ
โอ้โหลุ้นแทบตายรับจ้างวางระบบฟังเป็นวางระเบิดเมื่อกี้ เอาละฮะและนี่คือนะครับนักสู้ฝันทั้งห้าท่านนะครับคืนนี้นะครับ เอาเชิญนะฮะเชิญไปทางด้านนู้นก่อนเลยขอเริ่มต้นที่น้องเกรซดีกว่า ว่าน้องเกรซจะฟังเรื่องราวของใครก่อนครับ
ขอฟังเรื่องราวของพี่ตูนก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ของพี่ตูนนั่นคือคุณบอยนั่นเองนะครับมาเลยฮะคุณบอยฮะ
ค่ะ
พี่บอยครับวันนี้สิ่งที่ตั้งใจ
ครับก็จะนำเงินไปซื้ออุปกรณ์ที่ใช้ในการติดตั้งจานดาวเทียมครับผม
ผมเชื่อว่าคุณแต่งตัวอย่างเงี้ย เมื่อกี้พี่เป็กกี้ยังทักเลยต้องมีคนทักแน่นอนว่าเหมือนตูนบอดี้สแลม
ครับก็มี
เป็นอย่างนั้นไหมฮะ
ตอนแรกไม่เป็นครับแต่พอเป็นแล้วมันก็เป็นเลยครับ
ไอ้เป็นนี่คือเป็นเป็นตูนบอดี้สแลมหรือเป็นโรคครับหรือว่าอะไร
เป็นตูนครับ
อ๋อเป็นเป็นแบบพี่ตูนเลยแล้วนอกจากคนมาทักเรื่องเป็นพี่ตูนบอดี้สแลมเขาบอกว่าเสียงเสริญอะไรใกล้เคียงกันด้วย
การพูดครับประมาณการพูด
จริงเหรองั้นทำให้ดูได้ไหมห้าสี่สามสอง
ใครมีความเชื่อรบกวนส่งเสียง
เย้
ใครมีความฝันรบกวนส่งเสียง ส่วนใครที่อยากมีความฝัน ใครที่อยากมีความฝันรบกวนไปนอนครับผม
ใกล้เคียงนะอ่ะนี่เป็นแบบตูนบอดี้สแลม
มีใครเขาบอกคุณเหมือนพี่ตูนบ้าง
มีพี่ตูนครับ
พี่ตูนบอกเหรอ
พี่ตูนพูดเลย
ครับ
เคยเจอพี่ตูนแล้วด้วย
เคยขึ้นร้องกับเขาครับ
เฮ้ย
ก็ประมาณว่าผมจะยื่นมือไปแท็กแล้วเขาก็ยักหน้าเรียกก็เลยขึ้นไปร้อง
อ่านี่นะฮะคำถามคือทั้งสามท่านจะเลือกหรือไม่เลือกครับ ยังเหลืออีกสี่ท่าน ตอบครับ ไม่เลือกนะครับยังไไม่เลือกนะฮะ
ยังไม่เลือกแต่ไม่ได้หมายความว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่เลือกหรืออะไรแต่ว่าตอนนี้ขอดูคนอื่นก่อนเพราะว่าคุณก็มีเสน่ห์เหลือล้นเหลือเกินนะคะถ้าให้ดิฉันเลือกคุณตั้งแต่ตอนนี้เลยอุ้ยไม่เอาดูเป็นผู้หญิงที่ไม่รักนวลสงวนตัว
นี่อ่ะเดี๋ยวเชิญพี่บอยไปพักก่อนนะครับอยู่ทางด้านนู้นนะฮะ เอาล่ะพี่เป็กกี้
ขออนุญาตเลือกคนนี้ดิฉันไปเห็นศิลปินคนหนึ่งที่เขาคล้ายคุณคนนี้มากเลยคุณเพชรสหรัฐขอเลือกคุณต้อมคุณต้อมมือ
เอาละฮะคุณต้อมครับเชิญครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันดับแรกดีใจที่ได้เจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับเล่าเรื่องชีวิตให้ฟังหน่อยว่าทำไมทั้งสามท่าน จะต้องเลือกพี่ต้อม
สิ่งแรกคือมีใจรักในการร้องเพลงครับอยากมาแสดงให้ทุกคนได้ดูได้เห็นสิ่งที่สองคือถ้าได้รางวัลนี่จะส่งไปให้แม่ครับ
จะนำเงินไปให้คุณแม่นั่นเอง
ครับ
ตอนนี้เห็นบอกมีหนี้สินอยู่พอสมควร
ครับ
ประมาณเท่าไหร่
ที่นาติดจำนองนะครับประมาณ แปดหมื่น
ประมาณ แปดหมื่น
ครับ
นั่นคือความตั้งใจที่อยากจะปลดหนี้ให้กับคุณแม่นั่นเอง
ครับ
พี่เป็กกี้ก่อนเลย
ครั้งที่แล้วนะคะ เราไม่ได้เลือกคุณต้อมนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะวันนี้มาก็ยังไม่รู้ว่าจะเลือกหรือไม่เลือกเพราะฉะนั้นคุณต้อมมีความโดดเด่นอะไรที่จะมาขายให้พวกเรา
แต่พี่พี่อยากรู้ใช่ไหมครับ พี่เลือกผมดีครับพี่จะรู้เลย
ไม่รู้ไม่รู้ลองลอง
คุณจะไม่บอกอะไรเลยจนกว่าเป๊กจะเลือกคุณงั้นขอถามอีกคำถามเดียวค่ะรองเท้าคุณหรือรองเท้าหลานคะ
ไม่เกี่ยวเลยเขาเล่า
ไม่รู้
คำถามทั้งสามท่านจะเลือกพี่ต้อมหรือ ไม่เลือกครับ ตอบครับ
เอาสิ
ฮะ
ไม่ลองไม่รู้นะเว้ย
สรุปว่าไม่เลือกนะครับ นะเอาเชิญพี่ต้อมไปพักก่อนเลยครับ เอาล่ะมาถึงน้องเกรซบ้างเหลืออีกสามท่านจะฟังของใครก่อน
น้อง น้องที่เป่าแคนนะคะ
น้องแนท
น้องแนทครับเชิญเลยครับ สวัสดีครับน้องแนทครับผมบอกแล้วน้องแนทชีวิตของเขาไม่ธรรมดาครับเห็นแบบนี้เริ่มเล่นดนตรีตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ปสามครับปสาม
เล่นตั้งแต่ปสามแต่มันเจ๋งตรงนี้พี่บอล
ค่ะ
เขาเปิดซีดีแล้วฝึกเอง
มันมีความสามารถเนาะ
นี่
ปสามอ่ะ
นี่นะแล้วแคนอันนี้ล่ะแต่เอามานี่คือไม่ได้ prop ธรรมดาถ้าเอามาทั้งทีแล้วโชว์หน่อยได้ไหม
ครับ
โชว์สักนิดดิมาดิ แค่นี้เอาให้มันแบบสนุกสนานให้มันโจ๊ะๆหน่อยดิ
เป่าให้น้องดูพี่ซี
โอ้บ้าบ้าน่าเกลียด เอาสนุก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 
นี่อย่าว่าแต่คุณทำได้เกสโชว์ดนตรีมา
อะไรนะ
เอาไปคืนน้องเขา
ความฝันแนทความฝันที่มาในรายการนี้เลย ความตั้งใจของแนทคืออะไรครับ
เอ่ออยากจะเอาทุนไปทำเพลงที่ตัวเองแต่งครับ
เอาละครับคำถามครับ
ถ้าให้เลือกร้องเพลงให้พวกเราฟังเพลงหนึ่งจะร้องเพลงอะไรคะ
แค่นั้นครับแค่นั้น
ของใครเอ่ย
เออของใคร
ของพี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ครับ
ของพี่ปูพงษ์สิทธิ์ คำถามคือทั้งสามท่านจะเลือกหรือไม่เลือกครับ น้องแนทนะฮะเริ่มเล่นดนตรีมาตั้งแต่ป สาม นะครับเปิดซีดีฟังเองตอบครับ เลือกสองคนนะฮะตอนนี้ต้องย้อนกลับมาที่แนทแล้วว่าจะ แนทจะเลือกใคร ถ้าชนะได้สองหมื่น ถ้าพร้อมแล้ว ตอบครับ
พี่บอลครับ
พี่บอลครับ ทำไม ทำไมต้องเลือกคนบ้าแบบนี้
คนบ้า
ดีครับ
แม่ สุดยอดนี่เกิดมาไม่เคยเจอเด็กที่พูดแบบนี้ เอาไป
อันนี้ให้จริงครับ
ไอ้นะ
ให้จริงครับ
อ้าวไอ้น้อง เงินกับพี่เรื่องเล็ก
แต่
ถ้าไม่คืนเรื่องใหญ่แน่
เอาละแสดงว่าน้องแนทนะอยู่ทีมพี่บอลนะครับ เอาน้องแนทไปเตรียมตัวก่อนเลยไปเตรียมตัวก่อนเลยเหลืออีก สองท่านครับ
สงสารแม่จริงๆบอกตรง ใครเอาแม่มาทรมานวะเนี่ย
สงสารแม่ก็ฟังเรื่องของแม่ไหมล่ะ
แม่จ๋า สวัสดีจ้ะแม่จ๋า มาแม่มาแล้ว
เอาเชิญนะฮะแม่ติ๋มนะฮะ สวัสดีแม่ติ๋มนะครับ
สวัสดีค่ะ
แม่จ๋าเป็นใครอย่างไรแนะนำตัวเองนิดหนึ่งครับแม่
เป็นแม่ค้าขายส้มตำอยู่ที่วัดสัจธรรมแล้วก็ขายปลาหมึกบดด้วยปลาหมึกโบราณอ่ะแล้วก็จะชอบไปร้องเพลงตามงานวัดงานอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แม่จ๋าวันนี้มารายการจันทร์พันดาวตั้งใจว่าความฝันของแม่คืออะไรจ๊ะ
ตั้งใจว่าจะเอาเงินเนี่ยไปเพิ่มเพิ่มของเพิ่มของขาย
จ้ะ
อ่าแล้วก็เอาไปรักษาขาที่แบบเป็นข้อเข่าเสื่อมแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
อ้าวแม่ถามจริงๆทำไมทั้งสามท่านนี้ต้องเลือกแม่ด้วยครับ
ก็เพราะแบบเห็นเห็นแม่แบบเป็นคนสนุกมั้งร่าเริง แม่คุยเก่งนะร้องเพลงเก่งแล้วก็ขายของเก่งตำส้มอร่อยอย่างนี้เลยถ้าอยู่ใกล้ๆจะเอามาฝากเลยเนี่ย
คุณแม่จ๋า
จ๋า
แม่มาวันนี้แม่คิดไหมฮะว่าอายุเรากับน้ำเสียงเนี่ย ที่มันจะเป็นอุปสรรคสู้เขาไม่ได้
ไม่เป็นไรค่ะคือแบบเรารักอ่ะเรารักเราอยากร้องเลยอยากร้องให้คนฟังทั่วประเทศ
ครับ
แล้วก็อยากออกทีวีด้วยเรื่องสำคัญ
เออ เอาล่ะถามเลยครับว่าจะเลือกหรือไม่เลือกครับ แม่อายุหกสิบนะฮะตอบครับ เลือกนะ พี่เป็กกี้กับน้องเกรซนะครับคราวนี้แม่ติ๋มต้องเลือกแล้วนะครับจะเลือกใครครับ
คืออยากเลือกทั้งสองคนนะ
คุณแม่พร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้ว ตอบครับคุณแม่จะเลือกใครครับ
น้องเกรซค่ะ
น้องเกรซ
เพราะว่าชอบเขาต้องเล่นหนังเยอะๆเลยแม่ดูนี่ก็เพิ่งจบไปสารวัตรเถื่อนโห
สารวัตรเถื่อน แล้วเอาแล้วแม่ไม่ดูผลงานพี่เป็กกี้
ดูค่ะเรื่องเรื่องอะไรนะ
แม่ไม่ต้องพูดแล้ว
ขอทาน ที่เป็นขอทานอ่ะ เรื่องอะไรนะ
แค่นี้หนูก็เจ็บช้ำแล้ว
อยากได้ทั้งสองคนเลยค่ะแต่จำใจต้องเลือกคนเดียวค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมมีทาง
ดูดูดูผลงานทั้งสองคนเลยคุณบอลด้วย
สรุปว่า แม่ติ๋มอยู่ทีมของน้องเกรซนะครับ ได้เดี๋ยวแม่ติ๋มไป ไปเช็คตัวก่อนนะครับเหลือท่านสุดท้ายแล้ว
ท่านสุดท้าย
ขอเชิญคุณปลาครับเชิญเลยครับมาเลย สวัสดีครับ แหมดีใจนะฮะที่ได้ได้เจอผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอีกครั้งหนึ่งเราเคยเจอเขาแล้วพี่บอลจำได้ไหม
จำได้ไหมครับ
ผมคุณปลาคุณปลา
เขาเรียกว่าทำประโยชน์เพื่อเพื่อประชาชนโดยส่วนรวมเนี่ยได้ได้เงินเท่าไหร่ขออนุญาตถาม
เงินเดือนผู้ช่วยนี่ ห้าพัน บาทค่ะต่อเดือน
ห้าพัน นะเท่านั้นนะครับแต่ก็ไม่ใช่ทำแค่นั้นคุณปลาก็ยังคงมีอาชีพเสริมอีกอันหนึ่งซึ่งเป็นอาชีพที่ชอบมากนั่นคือ
รับงานร้องเพลงค่ะตามงานเลี้ยงทั่วไปตามงานวงใครจ้างก็คือก็ไปอะค่ะ
แต่วันนี้เห็นบอกว่าที่มารายการจันทร์พันดาวไม่ใช่แค่เอารายได้นั้นไปช่วยเหลือครอบครัวตัวเองเท่านั้นยังคงจะเอาไปทำช่วยเหลือผู้อื่นอีกด้วยนั่นคืออะไรครับ
คือตอนนี้ทำโครงการไก่ไข่นะคะเพื่อให้นักเรียนได้เป็นทุนอาหารกลางวันก็คือเด็กบางคนเนี่ย ไม่ไม่ไม่มีเงินแล้วก็บางคนไม่มีข้าวที่ ที่จะห่อมากินที่โรงเรียนนะคะ
ครับ
พาก็เลยทำโครงการเนี้ย ไก่ไข่อะค่ะเพื่อที่จะเอาเป็นอาหารกลางวันให้เด็ก
ครับผมโรงเรียนที่ว่านี้อยู่ที่ไหนนะฮะ
อ่าอยู่ที่ตำบลหนองโพรงอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
อยู่ปราจีนบุรีนะครับ
บ้านมาเพียง
มีคำถามไหมครับ
คุณปลาเวลาไปร้องเพลงเนี่ยค่ะ เต้นไหมคะเต้น
เต้นค่ะ
เต้นสะบัดไหมคะ
อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะคะก็จะขอให้ปักกี้ช่วยสอนนะคะ
พี่เป็กกี้สอนด้วยอ่ะ เฮ้ยเหลือคนเดียวแล้วอ่ะ
เอาละตอนนี้พี่บอลกับน้องเกรซเลือกไปแล้ว
ใช่ครับผม
เหลือพี่เป็กกี้ท่านเดียวเท่านั้นขออีกสองท่านมายืนตรงนี้ได้เลยครับ หนึ่งในสามท่านนี้ครับคุณผู้ชมครับจะอยู่ในทีมของพี่เป็กกี้เพราะฉะนั้นตอนนี้คำถามครับพี่เป็กกี้จะ เลือกใครครับ
ต้องขอโทษก่อนเลยสำหรับคนที่เป๊กจะไม่เลือกในวันนี้ไม่ใช่ว่าคุณไม่ดีหรืออะไรมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้เป๊กขออนุญาตเลือก
คำตอบครับ
คุณบอยค่ะ
คุณบอยนะฮะ ทำไมครับพี่เป็กกี้ครับทำไม
ตอนที่เขาวอร์มเสียงเป็นพี่ตูนบอดี้สแลม
เนี่ย
เป๊กว่าเสียงเขามีเสน่ห์ไม่แน่นะคะ วันนี้คุณบอยอาจจะเป็น The Winner ของเป๊กก็ได้
คุณบอยนะครับอยู่ทีมของพี่เป็กกี้นะครับ ขอเชิญนะครับคุณบอยครับ
มาใหม่
และสำหรับทั้งสองท่านนะครับ
มาใหม่นะคะ
นะฮะ เรายังคงรอการกลับมาของทั้งสองท่านอย่างที่พี่ต้อมบอกกลับมาได้คุณปลาเองก็เช่นเดียวกันขอขอบคุณทั้งสองท่านที่มาร่วมรายการครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับและช่วงนี้ครับเป็นช่วงข้อคิดคำคมนะครับคุณผู้ชมครับให้คุณผู้ชมนั้นร่วมสนุกกับทางรายการนะครับถ้าได้รับการอ่านออกอากาศนะครับจะได้รับของรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับและผู้ที่เขียนเข้ามาในวันนี้ครับคือคุณภูนศรีกิจชนนะครับจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับเขียนเข้ามาว่าสู้เพื่อตน สู้เพื่อคน ที่เรารักแม้นจะหนัก สักเพียงไหน ก็ไม่หวั่น คนหนึ่งล้มคนหนึ่งสู้ ดูแลกัน จวบจนวันที่สิ้นลม จมธรณีนะครับได้รับของรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับ สรุปทีมอีกครั้งนึงนะครับทีมพี่เป็กกี้นะครับได้คุณบอยไปนะครับทีมของน้องเกรซได้แม่ติ๋มไปนะครับและทีมของพี่บอลได้น้องแนทไปนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาชมกันครับว่าเบื้องหลังการฝึกการ train เทคนิคของแต่ละท่านนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาครับ
พี่ว่าเธอกลืนพี่ปูพงษ์สิทธิ์เข้าไปแล้วล่ะ